ผมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าผมสามารถสร้างหุ่นนิ่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเดินซื้อในตัวแทนจำหน่ายต่างๆที่มีขายเราจะใช้เวทมนต์ในวันนี้ผมจะขอใช้เวทมนต์ครั้งหนึ่งทั้งๆที่เป็นกฎห้ามบนสวรรค์นะแต่ว่าผมก็จะเอามาใช้เพื่อโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าผมมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
พูดเป็นเล่นไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูวันนี้เลย
ยังไงครับผม
ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมครับเห็นไหมครับว่ามันคืออะไร กระดาษงี่เง่า กระดาษธรรมดาครับผมเพียงแต่บีบเบาๆมันก็จะกลายเป็น กระดาษที่ยับยุยี่เพราะยังไม่ได้ใช้พลังนะถ้าใช้แล้วก็เปลี่ยนเป็นไพ่นกกระจอกก็ยังไหวคิดผมโม้อย่างนั้นเหรอแสดงว่าคุณเนี่ยปัญญาอ่อนแล้วมองอะไรมองทำไมมองยังไงทำไมยิ้มมา
อืม ดีมากขอบคุณที่เล่าให้ฟัง
โอเค
ขอบคุณ
ดี
ใช่ใช่ดีมาก
โอเค
ดีมากใช่
ขอบใจที่บอก
ใช่
ดีมาก
เยี่ยมเลย
ใช่ใช่
โอ้ยอะไรกันเนี่ย คุณดูดิ คุณดูดิ ฝึกมาเหรอ
แน่นอนครับอันนี้คือเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของสวรรค์โดยเฉพาะ
โอ้จอร์จ
เพราะผมมีสิ่งนี้ครับ
อะไรครับเนี่ย
ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์อยากพิสูจน์ไหมอยากพิสูจน์ไหมแกต้องชดใช้คราวนี้มัลฟอยกินข้าวซะ
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
ครับผมอะไรนะหรืออยากเป็นศิษย์ของผมอ่ะถ้าอยากเป็นศิษย์แล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร 3345678 ย้ำอีกครั้งกันลืม 3345678 ไม่โทรมาไม่ว่าอะไรอยากโง่เองช่วยไม่ได้แต่บอกไว้ก่อนหลัง4 ทุ่มห้ามโทรมาเพราะจะเข้านอนแล้ว นี่นะครับ Still Life เรียกว่าเป็นเรขาคณิต
ใช่แบบง่ายๆ รูปทรงมันจะมีหลากหลายรูปทรงนะครับ
ใช่ครับแตกต่างกันออกไป
แต่เราจะเอามาให้สี่รูปทรงพอที่เห็นกันได้ทั่วไปเลย
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับคุณนพ
ก็จะมีแน่นอนครับขาดไม่ได้เลยก็คือทรงกลมนะครับทรงกลม ทรงกระบอกครับผม หกเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละครับ จริงๆขาดสามเหลี่ยมไปแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องการแบ่งแสงเงาทั้งหมดนี้มันก็มีไว้ให้เราได้เห็นกัน
ไม่เราเอาตรงๆคือหาไม่ได้ครับ เราหากันไม่ได้ขี้เกียจด้วยครับ
มากไปแล้วหมอฟรอย ครับผมและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเรากำลังจะมาพูดถึงกระบวนการการทำสิ่งนี้เราจะสังเกตได้ว่ามันก็สามารถใช้ในการ study ได้เช่นกันนะครับโดยที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อเนาะ
ใช่
เสียตังค์เปล่าๆนะฮะแล้วราคาแพงนะเล็กตัส
แพง
เท่าไหร่อ่ะ
แพงแพงก็คือแพงอะ
อ๋อคือไม่รู้ราคาก็คือหลายพันนั่นแหละครับ
ใช่แพงอ่ะ
ชุดหนึ่ง ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะสร้างจากสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรานะ
โอ้ใกล้ใกล้มากนะนี่ใกล้ปะเนี่ยใกล้กว่านี้ที่ฉกแล้วเนี่ยบ้าไม่ใช่งู
เฮ้ย <laughs> ตลกดีนี่ไอ้หอก
มันจะเกินไปแล้ว ทั้งเล่นทั้งชงทั้งตบเองเนี่ยและคิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับคงอยากจะรู้กันแล้วว่าเรามีวิธีการทำอย่างไรซึ่งมันไม่ยากเลยสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจหรือว่าอยากจะลองทำเนี่ยนะฮะมันไม่เสียเวลาด้วยนะเอาเวลาที่เรามานั่งดูทีวีหรือว่านั่งเล่นเกมเนี่ยนะฮะแล้วอยากวาดรูปเนี่ยมาสร้างสิ่งเหล่านี้แล้วก็เริ่มในการที่จะฝึกฝนวิชาความรู้ด้าน drawing ให้มากยิ่งขึ้นโดยที่มันไม่ทิ้งเวลาไปเปล่าๆหลายๆคนนะครับคงจะเกิดข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะครับว่าทำไมล่ะทำไมเราถึงไม่เขียนจากรูปถ่ายซะเลยเพราะว่ามันก็สะดวกสบายจริงไหมมันง่ายเหลือเกินแต่ว่าผมกับเล็กตัสไม่แนะนำเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะในการที่จะเข้ามาเขียนรูปหรือว่าฝึกฝนเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือเราจะไม่รู้จักกับปริมาตรของวัตถุนั้นๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากวัตถุจริงที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยสามมิติเราจะสามารถเห็นอากาศของมันที่ไหลเวียนอยู่หรือว่าสิ่งรอบข้างระยะดังนั้นแล้วเราจึงแนะนำเลยนะครับว่าให้ทุกท่านนะฮะที่เพิ่งฝึกฝนเริ่มจากของจริงก่อน
ด้วยจริงๆแล้วตัววัสดุตัวรูปทรงที่เราทำขึ้นมานะครับก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้เนี้ยบมันก็ไม่ได้โอ้โหปริมาตรเป๊ะ 100% อะไรขนาดนั้นพูดง่ายๆคือเราเอามาเป็นแค่ guideline
ใช่ครับ
เฉยๆในการที่แบบเอาคร่าวๆของมัน
ถ้าเกิดว่าเราต้องไปซื้อแน่นอนครับว่าหนึ่งเลยคือมันสิ้นเปลืองและสองเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ใช้มันเยอะแยะมากมายขนาดนั้น่
ใช
เราก็ใช้มันอยู่ 4-5 ครั้งในการฝึกซ้อมสำหรับรูปทรงเรขาคณิตเหล่านี้ดังนั้นแล้วผมจึงแนะนำว่าเราควรจะทำเองดีกว่าเนาะ
เพราะมันแค่ชั่วคราวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายมันก็แล้วแต่คนอยู่ดีว่าบางคนเขาอาจจะอยากได้แบบเอ้ยดีๆไปเลยเผื่อเอามาตั้งโชว์ได้เป็นของสะสมอีกอย่างหนึ่งก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่
ใช่มันแค่ชั่วคราวเอง ครับ
กำลังทรัพย์และแต่ความต้องการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่คุณแหละ
ถ้าเป็นผมผมเหมาเลยผมเหมาเข่ง
เหมาเลย
เพราะผมรวยอ่ะ
นี่คุณรวยจริงปะเนี่ยรวยจากอะไรครับเนี่ย
ฮะ
รวยจากอะไร
คล้ายๆอย่างบ้า
เรื่องแบบนี้ ถ้าเป็นที่ลาสเวกัสฉันนึกภาพไม่ออกจริงๆ
แม่งเอ้ยแม่งมาเร็วเกินไป
โอเค
งั้นก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างและเรามีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง
ไปกันเลย
ลุยแหลก
ลุยแม่งเลย
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับขั้นตอนของพวกเรา มันไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับ
หรือท่านใดที่คิดว่ายาก มันก็ยากครับผม
ครับผม <laughs> แน่นอนครับ
แต่ท่านใดที่คิดว่าง่าย มันก็ยากอยู่ดี
ครับผม
สมองกระแทกหรือเปล่า
ให้เขาทำดูแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้เอง
ลองดูต้อง ลองดู
<laughs> แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีพื้นฐานเราก็อาจจะรอในการที่จะดู EP ต่อไปของพวกเรานะฮะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีพอมีพื้นฐานแล้วเล็กน้อยแต่อาจจะยังไม่เก่งเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิชาการ
อืม
drawing หรือว่าหลักการการ drawing ไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตามนะฮะสามารถแอด
อืม
Facebook หรือว่า IG ของพวกเราเข้ามาได้แล้วก็มาปรึกษากันได้ inbox กันเข้ามานะฮะหรือไม่ก็จะคอมเมนต์ใน
อืม
YouTube นี้เลยก็ได้เช่นกัน
อืมหรือท่านใดที่อยากจะให้พวกเราทำการนำเสนอศิลปะรูปแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราก็จะปรึกษากันทำการบ้านกันว่าเอาแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันนะครับ
ครับ ไปทำการบ้านกันมา และสำหรับวันนี้นะครับกระบวนการการทำรูปทรงเรขาคณิตซึ่งเป็นต้นแบบในการ drawing ของพวกเราก็จบกันไปแล้วนะฮะและสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบหรือว่าใครที่อยากจะให้พวกเราทำคลิปสนุกสนานแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมเลยนะครับสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมเด็ดขาดอย่าลืมอาบน้ำแปรงฟันก่อนนอนและอย่ากินขนมดึกด้วยนะครับ
อะไรนะ ปัดโธ่
กูกลับละ
สำหรับวันนี้พวกผมสองคนคงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าซึ่งเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้นก็ไปรอชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเรากลับสวรรค์กันก่อนนะ
แสดงว่าลานี่ก็เร็วกว่ามาจริง
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะลาไปก่อน
อ้าย
แกขาดความเคารพขาดความเอาใจใส่แกน่ารังเกียจแกมั่นมากแกท้าทายฉันใช่ไหมฮะ
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอย่างเงี้ยครับ
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับรายการ
กับรายการคนอวดสี
คนอวดสี